สวนสนุก อ้าว อ๋อ ตัวตลก ทำอะไรอ่ะ เหมือนกำลังทดลองนะครับ โอ้ย นี่ห้องทดลองของเขา เอาเอา <laughs> มือบอล สวยแล้ว เอื้อ ไม่นะ เอื้อ โอ้โห เละเลย เยี่ยมมาก <laughs> โอเคครับคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นวงล้อที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ เป็นวงล้อ Joker Spin ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาเปิดหรือเปล่านั้น เขาบอกเลยว่าไม่ครับ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมชอบวงล้อนี้นะครับ ก็สามารถมาเปิดกันได้นะครับ โดยที่ร้าน Golden เติมเกมเนี่ยเขาก็มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับเจ้าวงล้อ Joker Spin นี้นะครับ ซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถหมุนวงล้อได้อย่างคุ้มๆเลย ยังไงถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้านหรือว่า ไลน์ ไอ ดี ของทางร้านที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูโหมดใหม่นะครับ เป็นโหมดร้านค้าตัวตลกนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเจ้าโหมดนี้จะสนุกแค่ไหน เอาละครับ ไปลุยกันเลย สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม ยู ซี ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นในการเติม ยู ซี เยอะแยะมากเลยนะครับ อย่างเช่น โปรโมชั่นยืนยาว เติมไม่อั้น และโปรโมชั่นที่สอง โปรโมชั่นฟิวชั่น ราคาถูก บอกได้เลยว่าโปรโมชั่นนี้คุ้มมากๆครับผม หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า ไลน์ ไอ ดี ของทางร้านได้เลยครับ เอาละครับ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับโหมดนี้เนี่ยมันจะคล้ายกับโหมด ฮันเดรด Rhythm นะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็น Graffiti Prank นะครับ ชื่อของโหมดเนี่ย มันก็จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ นอกจากเวทีแล้วก็ skill นะครับ ก็คือร้านค้าตัวตลกนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเจ้าร้านค้าตัวตลกเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเราลงกันตรงนี้ก่อนเลยครับ ตึกจิ๊กซอว์นะครับ คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามันจะมีหน้าตัวตลกอยู่ใน minimap นะครับ ไอ้หน้าตัวตลกนี้ก็คือร้านค้าตัวตลกนั่นเองนะครับ โอเค ยังไม่เห็นคนนะครับ นอนทำไม อืม น่าจะกดผิดนะครับ เรียบร้อยเลย เนี่ยครับ คุณผู้ชมมันจะมีเหรียญตัวตลกนะครับ ตกตามพื้นให้เราเก็บ ซึ่งเราสามารถใช้เหรียญนี้นะครับ ในการซื้อไอเทมจากร้านค้าตัวตลกได้นั่นเองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นบอทนะครับ เสียงยิงอย่างนี้ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมขอจัดการตรงจุดนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของที่ร้านค้าตัวตลกให้คุณผู้ชมดูนะ แต่ว่าก่อนอื่นได้ยินเสียงเท้าแถวนี้นะครับ สแกนหาก่อนเลย เปิดโปร เอ้า อยู่ในตึกครับ เอ้า <coughs> อยู่บนดาดฟ้า เอ้า เอ้าเดี๋ยว โดนยิงตาย เออ มีคนอยู่บนสะพานกำลังวิ่งลงมาครับ โอเค โอเค รอมันวิ่งลงมานะครับ เดี๋ยวผมจะยิง คนหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย ทั้งคนทั้งบอทเต็มเลยครับ อืม โห ลงมาก็คิวไปห้าตัวเลยครับคุณผู้ชม โห แล้วไกลๆ ไกลๆก็มียิงกัน เหมือนมีคนยิงบอทนะครับเมื่อกี้ เพราะงั้นเราต้องระวังนะครับ ยังไม่หมดนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของที่ร้านค้าตัวตลกนะครับ แต่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะระแวงนะครับ เพราะว่ามันมีคนเหลืออยู่นะครับคุณผู้ชม อ่า นี่ครับ ร้านค้าตัวตลก รูปร่างของมันก็จะคล้ายๆกับเรือนะ นี่ครับ ซึ่งเราสามารถซื้อของได้นะครับ จากตู้อันนี้นะ เดี๋ยว เสียงบอทยิง เอ้ย มีคนครับ <laughs> ลาดเลย กำลังจะซื้อของเลยครับ โอ้โห มีคนยิงพอดี แต่เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับ ว่ามีหมวกสามแล้วก็กระเป๋าสามนะครับ ในร้านค้าตัวตลกนะ เออ เรียบร้อย โอ้โห คิวได้ เก้าตัวแล้วครับ โอเค เราจะซื้อเป็นหมวกสามนะครับ ใช้เหรียญสีทองในการซื้อนะครับ ซึ่งเจ้าเหรียญสีทองเนี่ยมันจะหายากกว่าเหรียญสีเงินนะครับ นี่ครับ เราได้หมวกสามมา กระเป๋าอะไรเนี่ย กระเป๋าสองเนี่ย <laughs> ดูยากมากเลยนะครับเนี่ย skin นี้ โอเค เอากระเป๋าสามมาครับ ดูครับ skin ของกระเป๋าสามกับกระเป๋าสองนี่คล้ายกันมาก มาดูร้านนี้กันบ้างครับ ขอไอเทมเด็ดๆสักหน่อย อ่า โอ้ย ชุดเกราะเลเวลสามครับ อื้อหือ ดูดิคุณผู้ชมของดีมากเลย และอันนี้ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราสามารถซื้อได้นะครับ ซึ่งมันจะบอกตำแหน่งเราล่วงหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโซนการเล่นนะครับ หรือว่าจะเป็น AirDrop นะครับ เมื่อเราทำการซื้อเนี่ยมันจะแสดงในแผนที่แบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าเจ้าร้านค้าตัวตลกเนี่ย มันดีมากเลยนะ โอเค ตอนนี้เราต้องเข้าวงนะครับ ไปเจือกสักหน่อย ก่อนอื่น อืม สแกนหาก่อนเลย ซึ่งมันจะช่วยเราได้เยอะนะครับ ถ้าเราเจอศัตรูล่วงหน้าเนี่ย อ้าว ไม่เจอครับ แล้วโอ้โห ดูครับคุณผู้ชม <laughs> airdrop สองลูก เอ้า โอเค แค่ล้มนะครับ ปาระเบิดซ้ำก่อน ตอนนี้เราต้องระวังเพื่อนของเขานะครับ เอาไม่ใช่ เดี๋ยว นี่มันตัวที่ล้มนี่ โอ้โห แต่คานไวมาก หืม แล้วเพื่อนของนายอยู่ไหนอะ ต้องระวังเพื่อนของเขานะครับ ซึ่งน่าจะแอบอยู่หรือไม่ก็ อาจจะไม่มีนะครับ เขาอาจจะมาคนเดียว อ่า เอาอักมา นี่ไง โอเค ตอนนี้เราเห็นแล้วนะครับ ว่ามีเสียงปืนอยู่ข้างหน้านะครับ ซึ่งน่าจะเป็นเพื่อนของไอ้คนเมื่อกี้ เพราะงั้นผมจะทำการสแกนหาก่อนเลย ซึ่งมันน่าจะอยู่แถวแถว airdrop นะครับ <laughs> นี่ไง โอ้โห เอ้า <laughs> เดี๋ยว โดนพิษตาย โอ้โห อันนี้ก็คือ skill ของการสแกนนะครับ ถ้าเราสแกนหาศัตรูได้เนี่ย แล้วเรายิงเขาเนี่ย เลือดของเขาจะลดนะครับ แบบประมาณว่าเหมือนโดนติดพิษเนี่ย เลือดลดรัวๆอะไรอย่างนี้นะครับ หืม เรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะครับ สำหรับ skill ในการสแกนหาศัตรูนะครับ สุดยอดเลย คนเหลือ สิบสาม คนก็ยังมีบอทอยู่นะครับ อาจจะเพราะว่าในดูโอเนี่ยผมแรงน้อยหรือเปล่า บอทมันก็เลยเยอะ โอ้โห แล้วบอทแค่ลมนะครับเนี่ย แสดงว่ายังมีอีก <laughs> หรือว่าจะเหลือแต่บอทวะเนี่ย โอ้โห เก้าคนสุดท้ายมีแต่บอท น่าจะฮามาก เอ้า บอทอีกแล้ว โอ้ บอทยิงกันสองตัว <laughs> อันนี้น่าจะคนนะครับเนี่ย แตกเลย โอเค ตอนนี้เหลือแค่คนเดียวครับผม เอานี่ไง โอ้โห เจอแล้ว งูอยู่ข้างหน้าเลย ขึ้นบ้านเลยด้วยกันครับ อือ แตก เละเลย หืม อันนี้เขาเรียกว่างูไม่เนียนครับ <laughs> โอเคครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห คิวไปถึง สิบเก้า ตัวเลยนะครับ เรียกได้ว่าทั้งคนทั้งบอท <laughs> อย่างเยอะเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับในคลิปนี้ผม CrkzTV ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม